ไปกันที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะครับ ทางด้านชาวอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางครับเขาก็มีการคัดค้านเรื่องของการทำเหมืองแมงกานีสพร้อมกับเรียกร้องให้ยุติการออกใบอนุญาตที่จะมีการเปิดบ่อทำเหมืองทันทีนะครับ เครือข่ายชาวบ้าน 10 หมู่บ้านด้วยกันครับในเขตท้องที่ของตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางกว่า 500 คนก็ออกมารวมตัวกันชูป้ายแสดงข้อความชาวอำเภอแม่พริกไม่เอาเหมืองแร่และชาวอำเภอแม่พริกคัดค้านการทำเหมืองแร่ก็เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์คัดค้านไม่ให้บริษัทเอกชนเปิดบ่อทำเหมืองอยู่ในพื้นที่เด็ดขาดเลยนะครับพร้อมกับร่วมเวทีเสวนาความรู้เรื่องข้อกฎหมายจากนักกฎหมายของสภาทนายความจังหวัดลำปางด้วยครับ
ทางด้านของชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวนะคะก็ได้เคยออกมาชุมนุมคัดค้านค่ะเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาด้วยการปิดถนนทางหลวงสายพหลโยธินลำปางตากช่วงผ่านเขตท้องที่อำเภอแม่พริกเพื่อให้ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางนะคะได้มีการรับข้อเรียกร้องให้หยุดการเดินหน้าของบริษัทเอกชนที่กำลังจะเข้ามาเปิดทำบ่อเหมืองแร่แมงกานีสค่ะซึ่งจะมีการใช้พื้นที่ป่านะคะในเขตหมู่บ้านห้วยขี้นกหมู่ที่ 7 และบ้านแพะดอกเข็มหมู่ที่ 11 ตำบลแม่พริกเป็นพื้นที่ดำเนินการทำเหมืองซึ่งขณะนี้ค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการทำประชาพิจารณ์หมู่บ้านโดยชาวบ้านค่ะไม่อยากให้มีการทำเหมืองแร่เกิดขึ้นจึงได้เรียกร้องนะคะขอให้ทางจังหวัดลำปางเองแล้วก็ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางค่ะส่งเรื่องไปยังหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ยุติการอนุญาตเปิดบ่อทำเหมืองดังกล่าวทันทีค่ะ
ครับก็เห็นใจพี่น้องประชาชนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยเคยไปทำรายการเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเดือดร้อนของประชาชนที่ลำปางตอนล่างๆเนี่ยนะครับแถวแม่พริกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นแร่ฟลูออไรด์นะครับเรียกได้ว่า
อืมค่ะ
แทบจะพิการอะกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับน้ำกินน้ำใช้เนี่ยมีฟลูออไรด์นั้นเกาะมากเกินความต้องการของร่างกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบกันไปเรื่องนี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับชาวลำปางนะครับ